สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องการใช้คำสั่ง if ในโปรแกรม Scratch นะครับ ครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษากันนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลย
ถ้าหากเราต้องการให้ตัวละครเดินชนแถบสี แล้วหันหลังเดินกลับเหมือนกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ต้องทำอย่างไร ครูมีบล็อกคำสั่งต่อไปนี้มาแนะนำครับ การตรวจสอบเงื่อนไข เราต้องใช้บล็อกคำสั่ง if then เข้ามาช่วย บล็อกคำสั่ง if ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข หากตรวจสอบแล้วเป็นไปตามเงื่อนไข โปรแกรมจะทำตามคำสั่งที่ถูกครอบอยู่ ตัวอย่างการตรวจสอบเงื่อนไขด้วยคำสั่ง if เงื่อนไข 5 น้อยกว่า 10 เมื่อทำการตรวจสอบแล้วเป็นจริง จะแสดงข้อความว่า hello แต่ถ้าเงื่อนไข 10 น้อยกว่า 5 เมื่อทำการตรวจสอบแล้วไม่เป็นจริง หรือเป็นเท็จ ดังนั้นจะไม่แสดงข้อความว่า hello ต่อไปเรามาดูตัวอย่างโปรแกรมในการตรวจสอบเงื่อนไขกันนะครับ ถ้าหากเราต้องการให้ตัวละครหรือหุ่นยนต์เดินกลับเมื่อชนแถบสี เราต้องกำหนดเงื่อนไขให้กับตัวละคร เมื่อสัมผัสแถบสีแล้วให้เปลี่ยนทิศทางการเดิน โดยใช้บล็อกคำสั่ง if then เงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ว่า ถ้าหากสัมผัสสีชมพู ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นจริง ให้มีการสะท้อนกลับ โดยการใช้บล็อกคำสั่ง point in direction -90 เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโปรแกรมที่จะเขียนกันในวันนี้นะครับ โดยการกำหนดเงื่อนไขเมื่อตัวละครเคลื่อนที่ไปสัมผัสสีชมพู ให้มีการสะท้อนกลับในทิศทางตรงข้าม เงื่อนไขที่ 2 ถ้าหากตัวละครไปสัมผัสสีฟ้า ให้มีการเคลื่อนที่กลับในทิศทางตรงกันข้ามเช่นกัน และเป็นการทำซ้ำไปเรื่อยๆ เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมไปพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม Scratch 3.0 ขึ้นมาแล้ว ก่อนอื่นเราต้องวาดเวทีหรือว่าฉากหลังให้กับตัวละครของเราก่อน การวาดฉากหลังนั้นนักเรียนสามารถทำได้โดย คลิกที่เครื่องมือ Stage แล้วไปคลิกที่แท็บ Backdrop จะเห็นว่ามีเครื่องมือที่ใช้ในการวาดฉากหลังขึ้นมา ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกที่เครื่องมือสี่เหลี่ยม แล้วเลือกสี ในที่นี้เราจะสร้างขอบเวทีให้เป็นสีชมพูและสีฟ้า ดังนั้นสีแรกเราก็เลื่อนมาหาสีชมพู เมื่อได้สีที่ต้องการแล้ว ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิก วาดลงบนพื้นที่ฉากหลัง ด้านขวา เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกเมาส์ออกจากสี่เหลี่ยมสีชมพู ต่อไปเราจะวาดสี่เหลี่ยมสีฟ้าไว้ทางด้านซ้าย ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกที่เครื่องมือสี่เหลี่ยม แล้วเลือกสีเลื่อนเป็นแถบสีฟ้า เมื่อได้สีฟ้าแล้ว ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกค้างไว้แล้ววาด ลงบนฉากหลัง ให้มีขนาดเท่ากันกับสีชมพู ตอนนี้เราได้ขอบสีฟ้าและสีชมพูเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะเขียนคำสั่งให้กับตัวละคร นักเรียนจะต้องมาคลิกที่ตัวละครก่อน เมื่อคลิกที่ตัวละครแล้ว ให้นักเรียนมาคลิกที่แถบโค้ด เมื่อคลิกแถบโค้ดแล้วจะมีกลุ่มบล็อกคำสั่งต่างๆขึ้นมา คำสั่งแรกเราจะใช้คำสั่งอะไรดีครับนักเรียน ถูกต้องแล้วครับ เราต้องการให้ตัวละครเคลื่อนที่ เราต้องใช้คำสั่ง move บล็อกคำสั่ง move จะอยู่ที่กลุ่มบล็อก motion ให้นักเรียนลากบล็อกคำสั่ง move มาวางไว้บริเวณพื้นที่หน้าจอการเขียนโปรแกรม เมื่อสั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่แล้ว บล็อกคำสั่งต่อไปเป็นบล็อกคำสั่งอะไรครับ ใช่แล้วครับ เมื่อเคลื่อนที่แล้ว เราต้องให้มีการตรวจสอบเงื่อนไข นั่นก็คือบล็อกคำสั่ง if ซึ่งอยู่ในกลุ่ม control ให้นักเรียนลากบล็อกคำสั่ง if มาต่อบล็อกคำสั่ง move เงื่อนไขที่เราจะกำหนดคือ ถ้าหากแมวเคลื่อนที่ไปสัมผัสสีชมพูแล้วให้ย้อนกลับ ดังนั้นบล็อกคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบการสัมผัสสีอยู่ที่ไหนครับ ใช่แล้วครับ อยู่ที่กลุ่มบล็อก Sensing ให้นักเรียนลากบล็อกคำสั่ง touching color มาไว้ในบล็อกคำสั่ง if ต่อไปให้นักเรียนกำหนดสี touching color โดยคลิกที่แถบสี แล้วเลื่อนเลือกสีให้เป็นสีชมพู แต่ จะเป็นสีเดียวกันกับขอบเวทีหรือไม่ ครูมีวิธีให้เป็นสีเดียวกัน โดยให้นักเรียนคลิกที่เครื่องมือดูดสี แล้วไปดูดสีชมพูที่เป็นขอบเวทีที่เราวาดไว้ จะได้สีเดียวกันกับขอบเวที ต่อไปเมื่อสัมผัสสีแล้ว ถ้าตรวจสอบว่าเป็นจริง เราจะให้ตัวละครทำอะไรครับ นั่นก็คือการสะท้อนกลับ บล็อกคำสั่งที่สั่งให้ตัวละครย้อนกลับ คือบล็อกคำสั่งอะไรครับ ถูกต้องครับ บล็อกคำสั่ง point in direction ซึ่งอยู่ในกลุ่ม motion ให้นักเรียนลากบล็อกคำสั่ง point in direction มาวางไว้ภายในบล็อกคำสั่ง if เสร็จแล้วกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่กลับของตัวละคร ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกที่ตัวเลข เสร็จแล้วคลิกหมุนลูกศรกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวละคร หรือพิมพ์ตัวเลข -90 ลงไปในช่องก็ได้เช่นเดียวกัน เงื่อนไขที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะกำหนดเงื่อนไขที่ 2 ทำเช่นเดียวกัน ครูมีวิธีที่ง่ายและสะดวกขึ้น โดยการคัดลอกบล็อกคำสั่งที่เป็นการทำงานคล้ายกัน ให้นักเรียนคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่บล็อกคำสั่ง if แล้วเลือก duplicate จะได้บล็อกคำสั่ง เหมือนกับบล็อกคำสั่ง if เงื่อนไขแรกให้นำมาต่อได้เลย นักเรียนอย่าลืมนะครับ แก้ไขเงื่อนไข Touching Color เปลี่ยนสีให้เป็นสีฟ้าใช้วิธีการเดียวกัน คลิกที่สีแล้วเลือกเครื่องมือดูดสี ไปเลือกสีขอบเวที เราจะได้สีเดียวกับขอบเวที เสร็จแล้วกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่กลับของตัวละคร เมื่อมีการตรวจสอบแล้วว่าเป็นจริง คลิก แล้วหมุนลูกศรกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวละคร หรือพิมพ์ตัวเลขลงไปก็ได้ เงื่อนไขที่ 2 เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะรันโปรแกรมได้อย่างไร ตอนนี้เรายังสั่งให้ตัวละครหรือว่าหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องนำบล็อกคำสั่งเริ่มต้นการทำงานของตัวละคร นักเรียนจำได้ไหมครับว่าบล็อกคำสั่งอะไร ใช่แล้วครับบล็อกคำสั่ง when green flag click อยู่ที่กลุ่ม event ให้ลากบล็อกคำสั่ง when green flag click มาวางต่อด้านบนเลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนลองรันโปรแกรมดูโดยการคลิกธงเขียว นักเรียนจะสังเกตว่า การทำงานไม่ต่อเนื่อง เราต้องใช้บล็อกคำสั่งอะไรครับ ถูกต้องครับ ต้องใช้บล็อกคำสั่ง forever ซึ่งอยู่ในกลุ่มบล็อก control ให้นักเรียนลากบล็อกคำสั่ง forever มาครอบการทำงานของตัวละครที่ต้องการให้ทำซ้ำนั่นก็คือการเคลื่อนที่และตรวจสอบเงื่อนไข วางครอบได้เลยครับ เสร็จแล้วนักเรียนลองรันโปรแกรมดูอีกครั้ง จะสังเกตว่าตัวละครของเรานั้นเคลื่อนที่เมื่อไปสัมผัสสีที่กำหนดไว้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นจริง ก็จะมีการย้อนกลับในทิศทางที่เรากำหนด แต่ตัวละครเคลื่อนที่แบบกลับหัว นักเรียนจำได้ไหมครับ การกำหนดทิศทางการหมุนของตัวละคร เราสามารถกำหนดได้อย่างไร ใช่แล้วครับ ที่เครื่องมือ Direction ครูจะเลือกการหมุนกลับแบบ left right คือซ้ายขวา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนักเรียนสำหรับการเขียนโปรแกรมให้ตัวละครเคลื่อนที่และย้อนกลับเมื่อสัมผัสแถบสี นักเรียนคิดว่าหากเราไม่ใช้บล็อกคำสั่ง point in direction ในการสั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่กลับ มีบล็อกคำสั่งใดที่สามารถใช้แทนกันได้อีกไหมครับ บล็อกคำสั่งที่สามารถใช้แทนบล็อกคำสั่ง point in direction ได้ คือบล็อกคำสั่ง turn left หรือ turn right ซึ่งเป็นบล็อกคำสั่งที่สั่งให้ตัวละครหันกลับโดยการกำหนดทิศทางได้เหมือนกับบล็อกคำสั่ง point in direction เดี๋ยวเราจะมาลองใช้บล็อกคำสั่ง
Turn right
แทนบล็อกคำสั่ง point in direction เพื่อตรวจสอบดูว่าจะสามารถทำงานได้เช่นเดียวกันหรือไม่ โดยบล็อกคำสั่ง
Turn right
จะอยู่ในกลุ่มบล็อก motion ให้นักเรียนลากบล็อกคำสั่ง
Turn right
มาวางแทนบล็อกคำสั่ง point in direction เสร็จแล้วกำหนดมุมให้เป็น 180 องศา เงื่อนไขที่ 2 ก็เช่นเดียวกัน ลากบล็อกคำสั่ง
Turn right
มาแทนบล็อกคำสั่ง point in direction แล้วกำหนดทิศทางการย้อนกลับ 180 องศา เสร็จแล้วลองรันโปรแกรมดูครับ จะสังเกตว่า ผลลัพธ์ของโปรแกรมจะเหมือนกัน ดังนั้นบล็อกคำสั่ง point in direction กับ
บล็อกคำสั่ง turn
สามารถใช้แทนกันได้ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขในบทนี้คือคำสั่ง if on edge bounce ใช้ในกรณีที่ต้องการให้ตัวละครสะท้อนกลับเมื่อชนขอบ เราสามารถเลือกรูปแบบการหมุนของตัวละครได้จาก Direction บล็อกคำสั่ง if ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข หากตรวจสอบแล้วเป็นไปตามเงื่อนไข โปรแกรมจะทำตามคำสั่งที่ถูกครอบอยู่ บล็อกคำสั่ง Touching Color อยู่ในกลุ่มบล็อก Sensing สามารถนำมาเป็นเงื่อนไขในคำสั่ง if ได้ เมื่อตัวละครสัมผัสสีที่กำหนด ก็จะทำตามบล็อกคำสั่งที่ถูกครอบอยู่